สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตนะครับวันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 มาเจอกันช่วงค่ำๆกับสรุปข่าวรอบวันมีข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับหลากหลายข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มาตรการด้านโควิดนะครับรวมถึงเกี่ยวกับผู้ประกันตนแล้วก็มาเน้นย้ำในส่วนของ คนเก่านะครับที่ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส 4 มีอะไรมาแจ้งแล้วก็เน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบบ้างนะครับไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับไปดู การแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังที่ประชุมศบคว่า มีศบคนะครับมีมติเห็นชอบลดวงเงินประกันสุขภาพจากเดิม 50,000 เหรียญ ลดลงเหลือไม่น้อยกว่า 20,000 เหรียญนะครับหรือไม่เกิน 700,000 บาทต่อรายซึ่งครอบคลุมเพียงพอต่อการรักษาโควิด -19 ประมาณ 300,000 บาทต่อรายทำให้ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับไม่ต้องมาใช้เงินภาษีของประชาชน ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับก็หมายถึง การที่ภาครัฐนะครับในประเทศไทยถ้าคนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก่อนหน้านั้นจะต้องมีการตรวจ RT-PCR 2 ครั้งใช่ไหมครับ นายอนุทินกล่าวว่าขณะนี้อัตราการติดเชื้อของผู้เดินทางที่มาจากต่างประเทศนะครับประมาณ 1 คนต่อ 1,000 คน ซึ่งการติดเชื้อส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในประเทศทำให้ไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยง มากนักนะครับ เหตุผลที่ก่อนหน้านี้ตั้งวงเงินประกันสุขภาพถึง 50,000 เหรียญเนื่องจากต้นตอการแพร่ระบาดอยู่ต่างประเทศโรคโควิด -19 import มาไม่ได้เกิดในไทยนะครับทุกอย่างต้องปรับเพื่อให้ผู้ประกอบการคนไทยได้ดำเนิน ชีวิตนะครับหรือว่าใช้ชีวิตอย่างปกติสุขมากที่สุดนะครับ ก็เท่ากับว่า หลังจากนี้นะครับคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับก็จะตรวจ โควิดนะครับเพียงแค่ครั้งเดียว ส่วน ที่ประชุมศบคนะครับมีการให้ความเห็นชอบนะครับให้มีการยกเลิกการตรวจโควิด -19 แบบ RT-PCR วันที่ 5 และให้ตรวจแบบ ATK และให้รายงานกลับมาซึ่งการตรวจแบบ ATK มีความแม่นยำในระดับหนึ่งและเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่ 1 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนยอดผู้ป่วยโควิดในไทยวันนี้นะครับก็ มันมาถึงในส่วนที่พวกเราคาดการณ์กันอยู่แล้วแม้ว่า หลังไมค์หมายถึงว่าที่ประชาชนคุยกันหลังไมค์ไม่ได้ เป็นข้อมูลออกมาจากรัฐบาลเนี่ยหลายคนบอกว่ายอดติดเชื้อเนี่ย มันมากกว่าที่รายงานกันอยู่ทุกวันนะครับวันนี้ทะลุเกิน 20,000 นะครับก็คือ 21,232 รายส่วนผู้เสียชีวิตก็39 ราย หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ไม่ว่าภาครัฐจะมีมาตรการเข้มงวดหรือไม่ก็ตาม พวกเราพี่น้องประชาชนนะครับยังไงก็ต้องรักตัวเองรักคนในครอบครัวตัวเองนะครับไปไหนมาไหนการจะตกเด็ดขาดการสวมแมสการล้างไม้ล้างมือการทำความสะอาดตัวเองหลังจากที่ ไปตลาดไปสถานที่ที่มีคนแออัดยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังบางครั้งการ ที่เรามีพฤติกรรม หยิบจับของใช้ในบ้านแบบสะดวกสบาย หลังจากนี้ถ้าในบ้านเราอยู่กันหลายคนเราก็ต้องระมัดระวังนะครับคอยบอกคอยเตือนกันเพราะว่าพลาดมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นป่วยแล้วเสียชีวิต แต่มันเสียเวลาที่เราต้องมากักตัวออกไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับคนที่ต้องไปขายของก็ต้องหยุดขายของทั้งที่สภาพร่างกายเรามันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ก็ด้วยมาตรการเห็นไหมครับมันก็จะมีผลกระทบเป็นลูกเป็นห่วงโซ่ไปก็ฝากเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูข่าวสารด้านอื่นๆที่แอดมินนำมาฝากนะครับมีหลากหลายประเด็นเลยเริ่มกันที่ เรื่องของโครงการ คนละครึ่งเฟส 4 นะครับวันนี้นายพรชัยธีระเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะ โฆษกกระทรวงการคลังก็มีการรายงานถึงการใช้สิทธิภายใต้โครงการคนละครึ่งเฟส 4 ออกมาว่า ตอนนี้คนเก่าจากเฟส 3 นะครับที่กดยืนยันรับสิทธิ์แล้วท่านเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ 28 นะครับวันนี้เนี่ยวันที่ 23 แล้ว ข้อมูลนะวันที่ 22 มีคนเก่าจากเฟส 3 ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เฟส 4 อยู่ประมาณ 3 ล้านคนนะครับซึ่ง 3 ล้านคนนี้ท่านจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรก ไม่เกิน 5 ทุ่มของวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์ของท่านจะโดนตัด แล้วถ้าหากว่าจำนวนสิทธิ์เหลือเยอะกระทรวงการคลังก็จะพิจารณาเอามาเปิดรอบเก็บตก เพราะว่าที่เปิดไปเมื่อวันที่ 10 11 กุมภาพันธ์น่ะจำนวน 1 ล้านสิทธิ์น่ะก็ไม่เต็มนะครับไม่เต็ม 1 ล้านเพราะว่ามีคนที่ขาดคุณสมบัติแล้วก็โดนคัดออกด้วยก็เดี๋ยวมารอดูช่วงเดือนมีนาอาจจะมีการเปิดรอบเก็บตกของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก็ได้นะครับเน้นย้ำนะครับ เฉพาะคนเก่าจากเฟส 3 นะครับใครที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 มาแล้ว แล้วกดรับสิทธิ์หรือยังไม่ได้กดรับสิทธิ์ก็ตามนะครับในเฟส 4 ให้ท่านรีบกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้าไปที่แบนเนอร์ คนละครึ่งเลยครับกดแป๊บเดียว นะแล้วก็ให้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกจะกี่บาทก็ได้ครับ1บาท2บาทอันนี้ไม่ได้พูดตลกพูดเรื่องจริงให้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกไม่เกิน5ทุ่มของวันที่28กุมภาพันธ์แล้วหลังจากนั้นเงินที่เหลือท่านจะใช้วันไหนวันที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับไปจนถึง30เมษายน65ก็เอามาเน้นย้ำเรื่องนี้จาก กระทรวงการคลังนะครับ ต่อไปไปไล่ดูข่าวอื่นๆกันสักนิดนึงนะครับเกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา33และ39ต้องทราบนะครับวันนี้ทางเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน มีการโพสต์ข้อความที่เป็นการประชาสัมพันธ์ว่า ผู้ประกันตนมาตรา33 39ส่งเงินสมทบกี่เดือน จึงจะสามารถใช้สิทธิ์ของตนเองได้ อันนี้เนี่ยอาจจะรวมถึงมาตรา40ที่ผมเคยเน้นย้ำไปก่อนหน้านั้นนะครับว่า ถ้าท่านผู้ชมจะเบิกกรณีชดเชย เจ็บป่วยทุพพลภาพหรือเสียชีวิตเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องส่งเงินสมทบให้มันครบตามเงื่อนไข และคำว่า ผู้ประกันตนถ้าเอ่ยคำนี้ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเป็นผู้ประกันตนแล้วจะเบิกอะไรได้บ้างนะสิ่งแรกที่ผมแนะนำก็คือจะต้องไปดูว่าท่านผู้ชมจ่ายเงินสมทบมาแล้วกี่เดือน มันเข้าหลักเกณฑ์ ของการรับสิทธิประโยชน์ทดแทนอะไรหรือไม่ วันนี้ไปดูความรู้นี้จากสำนักงานประกันสังคมนะครับ ผู้ประกันตนตามแต่ละมาตรานะครับจะได้รับสิทธิประกันสังคมไม่เหมือนกัน ก็คือมาตรา33คุ้มครอง7กรณีมาตรา39คุ้มครอง6กรณีเงื่อนไขมีดังนี้นะครับ กรณีเจ็บป่วย ต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า3เดือนภายในระยะเวลา15เดือนก่อนเจ็บป่วย อันนี้ของ33กับ39นะครับ กรณีคลอดบุตรส่งเงินสมทบครบ5เดือนภายใน15เดือนก่อนเดือนที่ คลอด มีสิทธิ์ได้รับค่าคลอดบุตรโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง กรณีทุพพลภาพส่งเงินสมทบครบ3เดือนภายใน15เดือนก่อนเดือนที่ทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิตส่งเงินสมทบครบ1เดือนภายใน6เดือนก่อนถึงแก่ความตาย กรณีสงเคราะห์บุตรส่งเงินสมทบครบ12เดือนภายใน36เดือน ก่อนเดือนที่จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน ส่วนกรณีชราภาพก็แยกเป็น2ประเด็นก็คือบำเหน็จกับบำนาญ บำเหน็จชราภาพ กรณีจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า12เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตน ก็คือส่วนของนายจ้างส่วนของรัฐบาลจะไม่ได้ถ้าจ่ายต่ำกว่า12เดือนนะครับ กรณีจ่ายเงินสมทบตั้งแต่12เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบ180เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับจำนวนเงินสมทบของส่วนผู้ประกันตนบวกนายจ้าง พร้อมผลประโยชน์ทดแทนตามที่กำหนดนะครับ ต่อไปครับบำนาญชราภาพ ได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย หากมีการจ่ายเงินสมทบเกินกว่า180เดือนก็จะปรับเพิ่มขึ้นให้อีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือน นะครับ กรณีว่างงานนะครับอันนี้เฉพาะมาตรา33ส่งเงินสมทบครบ6เดือนภายใน15เดือนก่อนว่างงาน นะนี่คือเงื่อนไขเกี่ยวข้องกับมาตรา33และ39นะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปอ่านเองอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราเป็นมาตรา39มาตรา33จะเบิกอันนั้นอันนี้ได้เนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบกี่เดือนภายในกี่เดือนก่อนที่เราจะ เกิดเหตุต่างๆเกิดกรณีต่างๆนะครับ ทีนี้ อีกประเด็นหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับ ผู้ป่วยโควิดนะครับบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในช่วงที่ผ่านมาป่วยโควิด บางแห่งก็ยังได้เสียตังค์บางแห่งก็รักษาฟรีหรือนู่นนี่นั่นแล้วก็ข่าวล่าสุดที่ทาง รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ได้มีการลงนามในข้อกำหนด นะครับจะมีการปรับเกณฑ์การรักษาโควิดใหม่แต่พอเสนอครม.เมื่อวานนี้ครม.บอกว่าเบรกเอาไว้ก่อนยืดระยะเวลาไปก่อนนะครับให้รักษาแบบ USAFE ไปก่อน ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับมีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเหมือนกันว่า สิทธิ์หรือว่าการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดในไทย ยังใช้สิทธิ์ดังต่อไปนี้นะครับ ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง สิทธิ์ประกันสังคม และสิทธิ์สวัสดิการข้าราชการหรือเรียกว่าสิทธิ์เบิกจ่ายตรง อย่างไรก็ตามหากผู้ป่วยโควิด -19 มีอาการปอดบวมมีไข้สูงอยู่ในเกณฑ์สีแดงหรือภาวะการเข้าข่ายฉุกเฉินก็ยังสามารถเข้ารักษายังหน่วยบริการนอกระบบตามหลักเดิมของ USAFE ที่มีอยู่เดิมได้ แต่หากไม่มีอาการก็เข้ารักษาในสถานพยาบาลตามสิทธิ์ทั้งนี้สิทธิการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินหรือ USAFE คือสิทธิการรักษาตามนโยบายของรัฐเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตให้สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤตและสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยแต่ไม่เกิน 72 ชั่วโมง สำหรับการประกาศยกเลิกกำหนดให้ผู้ขออภัยครับสำหรับการประกาศยกเลิกการกำหนดให้ผู้ติดโควิดเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินหรือ USAFE แล้วให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพของแต่ละบุคคลจะเริ่มเมื่อไหร่นั้นรัฐบาลจะพิจารณาถึงความเหมาะสมในขั้นตอนต่อไปก็คือตอนนี้ ยังใช้สิทธิ์แบบ USAFE เหมือนเดิมไปก่อนนะครับใกล้ที่ไหนรักษาที่นั่น นะครับหรือจะไปใช้สิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ประกันสังคมสิทธิ์เบิกจ่ายตรงของสวัสดิการข้าราชการก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้เอามาเน้นย้ำเพราะว่าครม.เบรกเอาไว้เมื่อวานนะส่วนในเรื่องของการยกเลิก USAFE นั้นจะประกาศยกเลิกจริงจังเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูอาจจะเป็นเมษาพฤษภาหรือเปล่าก็ดูที่สถานการณ์ โควิดในบ้านเราเป็นหลักด้วยนะครับ อีกอันนึงแจ้งข่าวเตือนภัยนิดนึงนะครับทางด้านของธนาคารออมสิน มีการออกมาชี้แจงถึง ข่าวที่กำลังแพร่สะพัดในโลกออนไลน์ว่าธนาคารออมสินร่วมกับบริษัทเอกชนปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ยร้อยละ2 บาท ในชื่อกู้ด่วนทันใจ MyT หรือ MYT นะครับเป็นข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมนะครับท่านผู้ชมอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ธนาคารออมสินเองก็เน้นย้ำแล้วก็ประชาสัมพันธ์อยู่บ่อยๆว่า ธนาคารออมสินไม่มีการปล่อยเงินกู้ร่วมกับบริษัทเอกชน โดยธนาคารจะให้บริการทางการเงินผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้น ไม่มีการให้บริการเงินกู้ผ่านแอปพลิเคชันอื่นแต่อย่างใด จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อสามารถสอบถามข้อมูลสินเชื่อเพิ่มเติมจากธนาคารออมสินได้ที่สายด่วน 1115 หรือเว็บไซต์ www.gsb.or.th นะครับหรือที่ Facebook GSB Society นะครับอันนี้ก็ฝากเอามาเน้นย้ำด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกโอ้ฉันเป็นลูกค้าออมสินนี่มีการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแค่ 2% เอง เดี๋ยวไปเผลอกด ตามลิงก์กดให้ข้อมูลส่วนตัวเข้าไปเดี๋ยวจะซวยเอานะครับ เอาทิ้งท้ายนิดนึงนะครับถือว่าเป็นควันหลงทิ้งทวนจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับ แอดมินไม่ได้นำเสนอเรื่องนี้ ท่านรองโฆษกรัชดานะครับรองโฆษกรัฐบาลได้มีการโพสต์ เน้นย้ำเกี่ยวกับมติครม.เมื่อวานนะครับว่า มติคณะรัฐมนตรีนะครับมีการอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับปี 64 ถึง 65 นะครับวงเงิน 7,660 ล้านบาทตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอเพื่อสร้างความมั่นคงทางรายได้ในช่วงที่ราคาผลผลิตตกต่ำแก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันทั่วประเทศซึ่งมีอยู่ประมาณ 380,000 รายนะครับโดยยังคงหลักการเดิมเช่นเดียวกับในครั้งที่ผ่านมาก็คือกำหนดราคาประกันของปาล์มทลายนะครับอัตราน้ำมันร้อยละ 18 กิโลกรัมละ 4 บาทให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน 25 ไร่โดยเป็นเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรและต้องเป็นพื้นที่ปลูกปาล์มอายุ 3 ปีขึ้นไป ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับส่วนระยะเวลาการจ่ายเงินประกันรายได้จะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนปี 64 ถึงสิงหาคมปี 65 ที่ผ่านมาโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 64 รัฐบาลไม่มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างตลอดทั้งโครงการเนื่องจากความต้องการใช้น้ำมันปาล์มในการบริโภคและพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นส่งผลให้ปาล์มทลายมีราคาเฉลี่ยทั้งปี 64 อยู่ที่ประมาณ 6.90 บาท ต่อกิโลกรัมซึ่งสูงกว่าราคาประกันรายได้ที่กำหนดไว้ 4 บาทต่อกิโลกรัมตลอดทั้งปีนะครับก็ถือว่า เอาเป็นว่าเกษตรกร ทุกประเภท นะครับผมแจ้งให้เข้าใจง่ายแบบนี้บางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมข้าวได้นู่นได้ทำไมอันนี้ไม่ได้ ก็ให้ท่านไปดูราคาอ้างอิงจากกรมการค้าภายในนะครับราคากลางว่า ในช่วงเวลานั้นเนี่ยราคาของกรมการค้าภายในเนี่ยมันต่ำหรือสูงกว่าที่รัฐบาลเขาประกันรายได้ถ้าราคามันสูงกว่าเขาก็จะไม่มีการชดเชยส่วนต่างให้เพราะราคามันดีแต่ถ้าราคามันต่ำกว่าที่รัฐบาลเขา ประกันรายได้อันนั้นนะส่วนต่างเขาก็จะมาชดเชยให้นะครับก็ให้เข้าใจง่ายๆตามนี้เนาะ เอาละครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนด้านต่างๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย สงสัยข้อมูลส่วนใดเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ผู้ประกันตนมาตรา3339นะครับ แล้วก็เรื่องของ การอนุมัติงบ ช่วยเหลือโครงการประกันรายได้ชาวสวนปาล์มนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันนะครับโชคดีมีความสุขพบกันใหม่กับการรายงานข่าวจาก Anews Time สวัสดีครับ